ครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับ วันนี้เช่นเคยครับ ผมพามาชมคันนี้เป็น Honda Civic Dimension นะครับกุญแจรีโมทนะครับ ดูรอบคันนะครับแม็กสวยครับ รถคันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะครับ เครื่องดีครับสีสันสวยงามครับช่วงล่างก็ดีครับ นี่เป็นรอบคันครับดูรอบคัน รถโอเคครับภาษี 2567 ครับ มิถุนายนนะครับ สีสันก็สวยงามครับ ไม่ต้องทำอะไรเลยครับคันนี้ สวยงามครับคันนี้บอกเลยครับรถติดเดิมบางนะครับ ไม่เคยชนไม่เคยคว่ำแน่นอนครับคันนี้ รถติดเดิมบางนะครับ ต่อไปมาดูห้องเครื่องครับ อันนี้เป็นกระจกไฟฟ้าขึ้นลงได้ครบนะครับ กระจกก็พับได้นะครับ ปกตินะครับ ติดเครื่องครับ เปิดแอร์นะครับแอร์เย็นครับแอร์หนาวเลยนะครับคันนี้ ท่านใดได้ไปครับโคตรคุ้มครับคันนี้ใช้งานได้เลยครับรถสวยด้วยนะครับ รถสวยด้วยครับ เดิมบางด้วยนะครับ น้ำไม่ดันนะครับ ช่วงล่างดีครับ น้ำมันเครื่องครับ ไม่พ่นแน่นอนครับขับทางไกลสบายครับ บอดี้เดิมๆครับ รถสวยครับ โอเคนะครับท่านใดสนใจก็โทรมาครับคันนี้ 0895727731 ครับ ดูรถได้ที่อำเภอผือจังหวัดอุดรธานีครับมีบริการขับส่งถึงหน้าบ้านเช่นเคยครับ โทรมานะครับไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ไปก่อนสวัสดีครับ